แล้ว
เราก็นอนเล่นนี่นะ
กบยางครับกบยาง ต้องเทสดูก่อน วันนี้ขึ้นสายเอ็นมาครับ ลองมาดู คนพามาเขาไม่รู้ ว่าหมายเป็นแบบไหน แต่ไม่ใช่ปัญหาครับท่านผู้ชม ถ้าปลาตัวใหญ่ ก็ลำบากนิดนึง ตอนแรกจะมาเล่นเท็กซัสครับ ตอนแรกก็จะมาเล่นเท็กซัสเนี่ย <laughs> หลงบับงับพุเลย โอ้โอ้โอ้เข้าท่าเข้าท่าครับ เข้า ท่าครับ อ่ะเดี๋ยวก็รู้ โอ้โหพอไปแล้ว เดี๋ยว อยู่หรือเปล่านี่ เงียบเลย อย่าลวน อย่ากวนกับสายแข็ง อุ้ย ไป งับแล้วครับท่านผู้ชม ลากไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ไปก็ ลากไปแล้ว <laughs> เทสเดียครับ อันนี้ส่งเกินก่อน ลองดูว่ามันจะคายหรือเปล่า แต่มันก็ไม่คายครับ มันจะขยำขยำขยำ มันจะคล้ายๆปลาแบสนิดนึง แต่มันจะต่างตรงที่มันปากเล็กแค่นั้นเอง ถ้าส่งลึกไม่ได้ เดี๋ยวเข้าคอ มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วแป๊บนึง สายเอ็นครับ ไม่ได้ ขาดง่ายมากสายเอ็น เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า น้ำตรงนี้ตื้นๆนะท่านผู้ชม โอ้ ไซส์ครับท่านผู้ชม มีไซส์ มีไซส์ น้ำไม่ลึกนี่ ผันมั่วเลยครับ ว้า เสร็จหมดเลยครับปลายางแบบนี้ นั่นไงครับผลของการส่ง ปลาจิบครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาไปแล้วครับท่านผู้ชม แต่ตัวเล็กมันกำลังขยี้อยู่ เห็นมันลากไปเลย มันกำลังขย้ำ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 น้ำมันใสครับท่านผู้ชม มันลากไปแล้วมันยังไม่เข้าปากมัน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตัวมันเล็กครับ เดี๋ยวมันกลืนเข้าไปดีๆก่อน ช่อนตัวเล็ก เนี่ยเรากดสปูนฟรีไว้ เดี๋ยวตอนมันลากสวนเดี๋ยวมันจะ ไหวเดี๋ยวมันคลายครับ อ่ะเอาละคิดว่าเข้าปากมั้ง ดูแล้วท่านผู้ชม เนี่ยตัวเล็กจริงด้วยครับ เล็กมาก แต่ก็ยังเอาได้ครับ เล็กครับ นี่ ตัวเล็กๆ
เสียหายเลยดิ
เอาละ
หายวะวัดไหนหายวะ
มา นี่เรามาวันที่2ของการตกปลานะครับ ค่อยลากมาท่านผู้ชม ปลายหางมันจะเขี่ยตกลงพื้นทำให้ปลาช่อนเห็นได้ ตรงตีไปตรงที่ที่คิดว่าเรา คิดว่ามันมีตัวอยู่ เราไม่ต้องลากเร็ว ค่อยๆลากมา เขย่าเขย่าเขย่ากันนะ มาช้าๆเงียบๆครับ นั่นงับแล้ว แล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วนี่เห็นไหม มันกำลังคาบเพราะตะขอตัวนี้ผมใส่ตัวเล็กไป มันกำลังเกิน ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนิดเดียว เอาละคิดว่าอยู่แล้ว พอเมื่อกี้นี้เพิ่งเปลี่ยนตะขอเบ็ดไป ฮะ ให้มาอีกรอบ ค่อยๆต่อมา ต่อคันต่อคันมา ตัวนี้ ลากไปแล้ว มันกำลังลากไป ตัวน้อย ตัวเล็กๆก็เพิ่มสูง พยายามดูคลื่นน้ำมัน ฟับ เราไม่ต้องลากเลยพวกนี้ เพราะอากาศร้อนๆนะปลาไม่ค่อยดุ หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้วนะ หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> โอเค น้องฝั่งนั้นมาใช้กบยางนะ อันนี้ผมใส่ปลายาง เพราะว่าปลามัน เหมือนจะไม่มีตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม มีแต่ตัวเล็กๆเราก็ ใช้เหยื่อเล็กๆเอา เพื่อมันจะได้เข้าปากปลาพอดี บางทีก็ ตะขอเบ็ดที่ใส่ไปเมื่อก่อนหน้านี้ เล็ก มันใหญ่เกินครับ ใหญ่เกินแล้วตอนนี้จังหวะที่มันกัด เบ็ดมันจะโผล่ <laughs> เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ งัดเบ็ดน้อง ยังไม่ได้ตัว งับไปแล้วท่านผู้ชม ตัวเล็กนิดเดียว งับเบ็ด เนี่ยผมพยายามดูมัน มันก็จะขยับคาบคาบคาบของมัน ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นมันกำลังกลืนอยู่ครับ มันจะมีฟองเล็กๆขึ้นฟอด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  มันกำลังกัด แล้วก็คืนมาเดี๋ยวลองดูกัน มันจะติดได้ยัง เห็นไหมเนี่ยตัวมันเล็กเกินท่านผู้ชม นี่ เห็นไหม ตัวเล็กเกินแล้วทีนี้ เราก็ต้องส่งสายให้มันเข้าปากนะ มันจะได้อยู่ ตะขอนี่เป็นตะขอ1 โอครับเนี่ย อันนี้ ลากช้าอาร์ต ลากช้า เขย่าเขย่าข้อ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว หัวหลังเขียวท่านผู้ชม หลังเขียวสาย พีมันกำลังขยับ ยึกแต่มันไม่ไป เพราะว่าตัวมันเล็กนี่ ได้ หลายอย่างครับ ใส่นี่เต็มเลย ต้องดูตามบ่อท่านผู้ชม ว่าปลามันชอบกินแนวไหนสไตล์ไหน สังเกตดูของพฤติกรรมมัน แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเหยื่อตัวเล็กเราก็จะเล่นได้แค่ปลาช่อนเล็ก ถ้าเราปลาช่อนใหญ่เราก็ขยับเหยื่อให้มันใหญ่ขึ้นไป เหยื่อหลุดแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวๆพึ่งขึ้นไปไกลพี่ตั้ม
เออใหญ่ด้วย <laughs> น้องงมเบ็ดให้ครับ เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
มานี่เลย
เราลบคำสบประมาทได้ เอาไป <laughs>